เหรียญพระรูปเหมือนสมเด็จองค์ปฐมรุ่นปลดหนี้โชคลาภสมปรารถนามหาเศรษฐี เกิดมงคลชีวิตด้วยพลังจักรวาลอนันตจักรวาล สร้างวาระเสาร์ห้า ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างด้วยปัจจัยญาติธรรม ร่วมกันสร้างจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ องค์ เพื่อสำหรับแจก มีพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ เทพคุณ เทวคุณ ครบทุกเรื่องราว อานุภาพครอบจักรวาลจริงๆ หากให้คะแนนเต็มสิบ พระรุ่นนี้จะเต็มสิบคะแนน มีความแรงมาก สามารถปกปักคุ้มครองป้องกัน รักษาส่งเสริมช่วยเหลือ ได้ครบรอบทิศช่วยในเรื่องของโรคและภัยต่างๆ ผู้ที่มีพระนี้พกติดตัว จะมีอานุภาพแม้แต่ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด ปกป้องคุ้มครองได้ เรื่องโรคและภัยต่างๆ มีอานุภาพปกปักคุ้มครองรักษาได้รอบทิศ ไม่ว่าจะเป็นเป็นสิ่งที่เขาทำ หมายถึงไม่ใช่มนุษย์ทำ จะเป็นผีหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละเขาทำ และเป็นสิ่งที่มนุษย์ด้วยกันเองทำ สามารถปกป้องคุ้มครอง คุ้มรอบคุ้มภัยทั้งหมด มีอานุภาพเฉกเช่นเป็นกำแพงเมืองให้กับผู้ที่ห้อยพกพาบูชา อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของทรัพย์ มีอานุภาพเป็นมหาโภคทรัพย์ จะช่วยให้ผู้ที่มีพระนี้มีหนทางแห่งทรัพย์ มีปัญญาในการทำทรัพย์ และเมื่อทำแล้วก็ทำสำเร็จเพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ ไม่ว่าจะทุกๆอาชีพทุกสาขาวิชา ถ้าทำงานเกี่ยวกับด้านทรัพย์หรือมีเงินเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่ต้องมีพระนี้ สิ่งสำคัญการใช้พระนี้ต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างเต็มที่อย่าได้สงสัย หากเกิดความสงสัยว่าใช่ไหมจริงไหมจะไม่สำเร็จ